ฮัลโหล 안녕 여러분 วันนี้เห็นไหมข้างหลังคืออะไร เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะ ตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงแล้ว ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกาญจนบุรีนะ ไปน้ำตกไทรโยค ก็ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็รออยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อ ถ้าจะใครอยากจะไปเที่ยวกับ การรถไฟอ่ะ มันก็สามารถไปขึ้นได้หลายที่นะ แล้วแต่ว่าเราจะไป ที่ไหน แต่นี้เราไปการไปโซนทางแบบ เกือบเหนือ แต่ยังไม่เหนือ อยู่ภาคกลางอยู่ ใช่ ก็เลยสามารถขึ้นมาขึ้นบางซื่อได้ มีขึ้นที่หัวลำโพง บางซื่อ แล้วก็สามเสนในอะไรหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าไป พวกเขื่อนป่าสักอย่างเงี้ย ก็สามารถขึ้นได้หลายที่ไป ขึ้นหัวลำโพง หรือขึ้นบางเขน หรืออะไรนะ ใครใกล้ๆก็สามารถไปขึ้นที่ตรงนั้นได้ นั่นแหละ เราก็เดี๋ยวรอรถไฟนะ ก็ใกล้จะถึงเวลาที่รถไฟจะมาแล้ว รถไฟก็จะมาประมาณ 6:10 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้ ว่าเวลาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว เราก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกัน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะ นี่ นี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นอยู่ นี่ไงข้างหลังเรา นี่ นี้เราก็จะไปที่องค์พระกันนะ ไปเลย let's go เดี๋ยวรถข้ามรถก่อน วิ่ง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 
เนี่ยถ่ายดิ
โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่ข้างหลัง เห็นไหม เห็นไหม ข้างหลัง เห็นไหม นี่คนเขาเต้น นี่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 ไป เราไปกัน โอ้ มันมาก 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 <laughs> ไป เราไปกัน ใช่ มาเดินเข้าไป ต้องรีบทำเวลาเพราะเขาให้เวลาแค่40 นาทีเท่านั้น เราจะไปไหว้พระกันนะ เราขอเดิน ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่หน้าองค์พระแล้วเรียบร้อย นะ เราก็จะไปไหว้อาจจะไม่ได้ขึ้นไปอ่ะเพราะว่าขี้เกียจถอดรองเท้า นั่นแหละก็อาจจะถ่ายข้างหน้าให้ดูนิดนึง นะ เพราะว่า ดูรองเท้า ใส่ Converse มาขี้เกียจถอด ฮะก็อาจจะถ่ายข้างหน้าให้ ถ่ายที่ข้างหน้าให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงกัน ทุกคนดู เห็นไหม นี่ข้างหน้าองค์พระ เข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ เขาให้ใส่รองเท้าขึ้นไปได้ปะ เหมือนขึ้นไปได้นิดนึง งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ้าใส่ขึ้นไปได้นิดนึง เดี๋ยวจะให้ถ่าย รูปพระให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ไปกัน นี่ใกล้แล้วนะนี่ทางขึ้นเห็นไหม จะมีทางขึ้นมานิดนึง เนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดู จะขึ้นไปหน้าองค์พระแล้วนะ
พระธรรม และขอเชิญพระสงฆ์
ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกา ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป ขอทุกคนยืนสงบนิ่ง9 วินาทีนะ เพื่อน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บรรยากาศนะ เป็นอย่างนี้ นี่เราจะถ่ายบริเวณรอบนอกนะว่า มีของอะไรขายบ้าง เรามาดูกันว่ามีของอะไรขายบ้าง มีของอะไรน่ากินไหมเผื่อมีคน มาแล้วแบบ อยาก กินอะไรเนี่ยมีของขายเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยอเมซอนยังมีเลย นี่เราเจอคนเต้นอีกแล้วจ้า น่าไปแจมกับเขาเนาะ น่าไปแจมเต้น ดูมันมากเพลงนี้มันโคตรโคตรอ่ะ มันโคตรอ่ะน่าไปเต้นตามเนาะ นี่ทุกคน มีหมูปิ้งก็มีนะทุกคน นี่ตลาด ชาปักใต้ก็มีนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าอะไรอ่ะหมูแดงที่พระปฐมเจดีย์อร่อยมาก ไม่รู้ เหมือนกันว่าเห็นได้ยินมาว่ามันอร่อย แต่เราหาไม่เจอไง ประเด็น งั้นตอนนี้เราก็จะเดินไปขึ้นขบวนรถไฟของเราแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า นี่คือขบวนที่รถไฟที่เราขึ้นนะ แต่เราขึ้นเราไม่ได้ขึ้นรถ แบบพัดลมเรา จะขึ้นแอร์เราก็ไปชมกันว่ารถแอร์เป็นยังไงนะ นี่ รถแอร์ นี่ขบวนรถแอร์นะ นี่ขบวน นี่คือแม่เราเองมากับแม่นั่นเองนะ นี่รถแอร์นะ เบาะก็จะเป็นอย่างนี้ คือเบาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็ถึงไอสะพานแม่น้ำแควแล้วนะ นี่รถเรา นี่ข้างหลังคือสะพานแม่น้ำแคว นี่นั่นถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่มารีวิวเล็กๆน้อยๆเพราะใช้เวลาแค่20 นาที ในการถ่ายรูปก็เลยรีบมากก็เลยถ่ายแป๊บเดียวก็เลยให้ดูแป๊บเดียวนะนี่ข้างหลังก็เดินมาถ่ายรูปได้สะพานแม่น้ำแคว อันนี้คือ รถเราที่เราขึ้น รถไฟเราที่เราจะขึ้นนะไปแล้วเขาเรียกแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้ทุกคนตอนนี้รถไฟออกแล้วนะ ตอนนี้ก็จะกำลังจะผ่านสะพานแม่น้ำแควอยู่ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะสวยสักแค่ไหนนะสะพานแม่น้ำแคว เนี่ยรถค่อยๆรถไฟเขาก็ค่อยๆแบบ แล่นผ่านช้าๆช้าๆให้เราได้เห็นนะทุกคน
เวลาเขามีงาน สะพานแม่น้ำแคว
สวยนะบรรยากาศข้างๆสะพานแม่น้ำแควเนี่ยมีของขายเพียบเลยทุกคนดู
พวกนี้เต็มไปหมดแล้วข้างทาง
มีทั้งสองข้างเลยนะขายของ นี่โหคนเยอะแยะเลยเห็นป่ะ นี่เห็น
นี่เรากำลังข้าม
น้ำไหมแม่น้ำ มีวัดด้วยนะ
แม่น้ำแคว
ทุกคนมีแม่น้ำด้วย นี่มีแบบร้านอาหาร ข้างๆแม่น้ำเผื่อใครอยากมากินก็สามารถมากินได้ นี่สะพานเราข้ามมาแล้วเห็นไหม นี่ทุกคน นี่ แม่น้ำสวยมากทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะ สะพานกำลังข้ามสะพาน นี่ ทางนี้เป็นวัดนะ เป็นวัดนะทุกคน มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยองค์ใหญ่ๆขาวๆสวยมาก มีคนก็ ถ่ายรูปรถเราอะไรอย่างนี้ กำลังข้ามแล้วดูสวยมากทุกคน นี่แม่น้ำเห็นไหม นิ่ง สงบ สวยมาก นี่คือจิบจิบเดี๋ยวเราไปน้ำตกไทรโยคกันต่อนะทุกคน และเดี๋ยวจะ ไอ้นี่ด้วยข้าม ไอ้ทาง ไอ้รถไฟสายมรณะ ใช่เดี๋ยวอีกสักพักนะ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันนะทุกคน โอเคไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวรอชมกันต่อ ตอนนี้ใกล้จะถึงถ้ำกระแสะหรืออะไรเนี่ยแหละของกาญจนบุรีนะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ยังตอนนี้ยังนะตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วเขาก็เริ่มขับช้าๆลงเพื่อให้เราได้ถ่ายรูปหรือได้ แตะสัมผัสที่ถ้ำ นะเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะตอนนี้เนี่ยดูดิเรากำลังจะไปกันนะเขาบอกว่าถ้าได้แตะถ้ำอ่ะเราจะสำเร็จหรืออะไรหรือใครจะขอหวย3ตัว6ตัวก็สามารถแตะแล้วก็ขอพรได้ไม่รู้จะสำเร็จกันหรือเปล่าก็ลองมาดูมาแตะกันดูนะถ้าใครขอพรสำเร็จก็อย่าลืมคอมเมนต์อะไรเข้ามาได้นะว่า แตะแล้ว ถูกหวยหรืออะไรอย่างนี้ ก็มาเม้นต์กันได้นะ นี่สวยจังเลย ข้างทาง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้ว ทุกคนเขาบอกให้แตะ แตะแล้ว อ้าวยังไม่ถึงเหรอ แตะแล้ว แตะแล้ว อ่ะได้ไหม แตะแล้ว เขาบอกให้แตะ เนี่ยถึงถ้ำกระแสแล้วนะ
รีวิวไม่น่ากลัว
น่ากลัว นั่ง ได้จะถ่ายให้แป๊บนึง เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์
รีวิวไม่น่ากลัว แม่คนลงไปเดินด้วยเหรอเนี่ย
นี่
เนี่ยเขาเดินกันอยู่แต่คน เอ้ยหัวเราอะไร
นี่เราถึงถ้ำกระแสแล้วนะ นี่ในวัดนี่ถ้ำกระแสวัดถ้ำกระแส คนได้นะ ข้างในนี้มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะ
ยิ้มรับลูกหลับนอนน้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกไทรโยคแล้วนะไทรโยคน้อยนะ ตอนนี้โหน้ำตกสวยมากทุกคน อยากให้ดูจริงๆ ไม่ได้เซดไม่ได้โกหก สวยไหมสวยใช่ไหมดูดิหูย โคตรสวยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน สวยใช่ไหม เห็นไหมสวยเนาะ ดู สวยเนาะ เออ เนี่ยเขาไปเล่นน้ำกันหรือขึ้นไปปีนอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปอะ แต่เราเอาชุด มีชุดมาแต่ ไม่ได้เอาอะไรมานั่นแหละข้างในอะนะไม่ได้เอามาแต่เอาชุดอย่างอื่นมาข้างนอกมาเปลี่ยนดี <laughs> ดีเนาะ อยากเล่นดีเขาเล่นน้ำกันสนุกมากเลย อยากเล่นน้ำ ไปเราเดินขึ้นไปข้างบนต่อแล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูข้างในกันนะโอเค